ก่อนประกอบนะคะ ให้ลูกค้างัดอันนี้ขึ้นนะคะ เพราะมันเป็นตัวล็อก ถ้าไม่เอาขึ้นมันจะไม่เข้าล็อกนะคะ ก็อันนี้มันจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้ามข้างในจะเป็นแบบนี้ ก่อนลูกค้าจะเสียบเข้าไปให้เล็งดีๆนะคะ ว่าด้านไหนอยู่ตรงไหน แล้วก็เสียบเข้าไป อันนี้ถ้าเสียบไม่แน่นมันจะสามารถหมุนได้รอบด้านแบบนี้นะคะ ถ้ามันหมุนได้รอบด้านแบบนี้ลูกค้าอย่าเพิ่งดันไปนะคะ ให้ถอดออกกลับมาก่อน เพื่อดูว่ามันตรงหรือเปล่า ไม่งั้นขั้วข้างในอาจจะหักได้ค่ะ ถ้ามันเข้าล็อกแล้ว มันจะสามารถหมุนได้แค่นี้ แค่นี้เท่านั้น แล้วก็กดล็อกอันนี้ได้เลยค่ะ